สิ่งที่ถูกทำก็ไม่ได้ถูกทาง สิ่งที่ถูกทางก็ไม่ได้ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ใช่ถูกใจ แล้วแต่เหตุและปัจจัยความทุกข์โลกจะเป็นยังไงประเทศเป็นยังไง เราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นปลูกไฟในตัวเองขึ้นมาให้สว่าง อย่างมากไม่เกินตาย ไม่ตายวันนี้ก็วันหน้า เพราะฉะนั้นอย่ากลัวอะไรขายได้ขายทำอะไรได้ทำทนทุกข์และเข้าใจทุกข์สู้ตั้งหลักสู้ใหม่
ต้นปีเลยครับ 2565 ที่ผ่านมานี่เจอเรื่องราวหลายเรื่องจิตมันตกอยากได้แนวทางในการดำเนินชีวิตและธุรกิจในปีนี้ครับอาจารย์ครับ
สำคัญที่สุดก็คือมองไปข้างหน้าก่อน เราก็มามองที่ตัวเราว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรด้วยสติต้องศรัทธาตัวเองศรัทธาในความคิดศรัทธาในการกระทำของตัวเองขัดเกลาตัวเราโดยหลักการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีความโลภความโลภคือไฟจุดประกายเราขึ้นมาเพียงแต่ความโลภนั้นเราคุมด้วยการไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาแค่นั้นฉลาดน้อยฉลาดมากไม่ใช่ประเด็นประเด็นคืออย่าไปโกงเขาอย่าเบียดเบียนเขาถ้าเรารวยขึ้นไปได้ก็ถือว่าวาสนาเราแข่งรถแข่งเรือแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้แต่สร้างให้มันมีขึ้นมาได้ความดีดีกับตัวเราดีกับพ่อกับแม่ดีกับสังคมแค่นั้นก็เป็นคนดีแล้วมีพุทธศาสนาในตัวแล้วไม่ได้จำเป็นต้องเข้าวัดอยู่บ้านก็เป็นบุญได้นั่งสวดมนต์ได้นั่งภาวนาได้5 นาทีเขาเรียกว่าเกาะกำบังทางเสื่อมตั้งตัวอยู่ที่ความดีศรัทธาในตัวเองหนึ่งศรัทธาในความดีหนึ่งศรัทธาในครูบาอาจารย์หนึ่งศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งการศรัทธาอะไรก็ตามตั้งอยู่ในที่เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่แหละใครจะว่างมงายแต่เรามีศรัทธาแล้วเราสบายใจมีศรัทธาแล้วเรามีกำลังใจมันไม่ได้เสียหายศรัทธาคือความเชื่อทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกว่าเครื่องอยู่บางคนเนี่ยชอบเล่นรถแปลงรถมันเป็นความสุขส่วนตัวปลูกต้นไม้เล่นต้นไม้เครื่องอยู่ที่ถูกทางถูกควรบางคนก็ไปหาเครื่องรางของขลังยกตัวอย่างเปรียบเทียบคนสองคนเดินเข้าป่าช้ากลางคืนคนหนึ่งห้อยพระคนหนึ่งไม่ห้อยพระพอเดินเข้าไปเนี่ยมีเสียงกิ่งไม้หักมีเสียงอะไรแปลกๆขนมันจะพองกลัวแต่คนที่มีพระจับพระอุ่นใจแล้วกูมีพระไม่รู้หรอกว่าพระจะช่วยได้ไม่ใช่แต่มีความรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว
พวกผมเองเป็นนักธุรกิจครับพวกผมเองอยากรวยนะครับถือว่าบูชาความโลภไหมครับ
เราไม่เบียดเบียนเขาไงมันจะเป็นไรการบูชาความโลภก็เหมือนกับจุดไฟแสงสว่างแล้วมันจะรวยได้ไงถ้ามาปรงแบบพระเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเลยเนี่ย แล้วก็มาบวชสิเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ยโลกมันต้องมีก็เรียกว่าไฟแห่งประกายความเจริญไงจริงๆแล้วพระไม่มีความโลภก็ไปไม่ได้นะอยากเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต้องเร่งความเพียรต้องนั่งภาวนาสักแต่ว่าผ้าเหลืองห่มตัวแหละถ้าไม่กระตุ้นตัวเองนะอยู่ไปวันๆแหละมืดแจ้งมืดแจ้งแหละพระต้องขยันเหมือนกันภาษาธรรมเรียกว่ากิเลสขาวจะเป็นพระที่ดีได้ไงสันเข่าเสร็จนอนอย่างเดียวอยู่100 ปีก็100 ปียังสละ ว่าตั้งกันก็หมาเฝ้าศาลาเราทำการค้ามาเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้กำไรทำไปลังเลไปสงสัยไปมันสิรอดบ่เนี่ยมันตายตั้งแต่อยู่ในมุงเหรอเนี่ย พุทธานุภาพมีเสริมก็เสริมไปฝ่ายในฝ่ายนอกฝ่ายนอกคือกำลังความรู้เรานี่แหละฝ่ายในก็พุทธานุภาพตื่นมาจุดธูปไปขอเทพขออะไรขอไปไปสิว่าเฮางมง่ายกับยาหามันแต่แม่ก็เพราะเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไงสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งเสริมในทางที่ดี ทำงานนี้ขึ้นมาโรงพยาบาลเขาขาดเครื่องมือแพทย์มันมีโรงพยาบาลอำเภอเพ็ญเขาจะซื้อเครื่องมือแพทย์เพิ่มโรงพยาบาลพิบูลรักษ์เนี่ยหลังคามันรั่วแล้วก็จะทำเมรุให้หมู่บ้านแล้วก็จัดลานปฏิบัติธรรมภูมิทัศน์
วิ่งครั้งนี้เพื่อเมนของชุมชน
ชุมชน
ครับเพื่อหลังคาแล้วก็เพื่อโรงพยาบาลเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์
หลังคาโรงพยาบาล ภูมิทัศน์ก็คุณป๊บธนวัฒน์ก็คุยแล้ว13อ้ำมาก็มีคุณหนิงปณิตาแล้วก็ทาทายังรวบรวมจตุปัจจัยเราได้เท่าไหร่ก็คือประกาศยอดกันให้รู้ตอนนั้น ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในปี 2565 นี้ก็เอาความทุกข์ทั้งหมดทิ้งไว้กับปี 64 นี่แหละปี 65 เราก้าวไปข้างหน้าประพฤติดีทำดีคิดดีพุ่งทะยานไปข้างหน้าไม่ต้องสนใจปัญหาโลกจะเป็นยังไงประเทศเป็นยังไงเราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นปลุกไฟในตัวเองขึ้นมาให้สว่างอย่างมากไม่เกินตายไม่ตายวันนี้ก็วันหน้าเพราะฉะนั้นอย่ากลัวตราบใดเรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีปากอ้าทานข้าวได้อยู่ยังไม่ล้มถาวรอะไรขายได้ขายทำอะไรได้ทำทนทุกข์และเข้าใจทุกข์หาผู้รู้หาช่องทางสิ่งที่ถูกทำก็ไม่ได้ถูกทางสิ่งที่ถูกทางก็ไม่ได้ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ใช่ถูกใจแล้วแต่เหตุและปัจจัยความทุกข์ขายอะไรได้ขายอย่าไปกลัวเขาบอกว่าเราเสียศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีคือเรารอดสู้ก็บอกแล้วไม่เกินตายเพราะฉะนั้นปลูกไฟขึ้นมาตั้งหลักสู้ใหม่